ตัวเองจะได้รู้ว่ากำลังเป็นโรคซึมเศร้าสังเกตจากอะไรครับนะครับ ก็อันดับแรกคือเรื่องของอารมณ์นะฮะ อารมณ์มันจะเบื่อ อารมณ์มันจะเศร้า มันจะรู้สึกว่ามันเศร้าแบบไม่มีเหตุผลจังเลยนะครับ ความเศร้าเนี่ยเป็นเกือบทุกวันนะฮะ มีวันที่เป็นมากกว่าวันที่ไม่เป็นครับ อย่างที่สองนะคืออาการทางกายนะครับ ก็คือเรื่องของการนอนหลับ การนอนหลับเนี่ยเราจะนอนเยอะกว่าปกติอยู่บนเตียงทั้งวันทั้งคืนเลยก็ได้ หรือว่านอนไม่หลับมีปัญหาตื่นเร็วกว่าปกติก็ได้นะครับ อย่างที่สามคือการกินนะครับ การกินเนี่ยจะเปลี่ยนไป ความอยากอาหารจะเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือความอยากอาหารจะลดลงก็ได้ น้ำหนักมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ อย่างที่สี่นะครับคือสมาธิการทำงานเนี่ยมันจะแย่ลง ความจำคุณจะแย่ลง คุณจะไม่สามารถคิดวิเคราะห์ได้เท่าเดิมนะครับ อย่างที่ห้าคือการพูดนะครับ การพูดเนี่ยจะพูดหรือทำอะไรเนี่ยช้าลงกว่าปกติ หรือบางคนจะมีความโลภมากกว่าปกติก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อห้า หกก็คือคุณจะไม่ค่อยมีพลังงานในการใช้ชีวิตนะครับ คุณจะไม่ค่อยออกไปไหน อยู่แต่ในบ้านนะครับ ไม่ค่อยอยากเจอใครนะครับ ข้อเจ็ดนะฮะ คือคุณจะมีความรู้สึกไม่ค่อยอยากทำอะไร ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข เดิมทีไปร้องคาราโอเกะแล้วมีความสุข ตอนนี้ไปร้องเกะแล้วก็ไม่ได้มีความสุขมากขนาดนั้นเท่าที่เราคิดนะครับ แปดนะครับ ก็จะเริ่มเริ่มมีความคิดโทษตัวเอง รู้สึกไร้ค่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติทำงานกับเพื่อนแล้วงานไม่สำเร็จ จริงๆความผิดอาจจะอยู่ที่เพื่อนนะครับ แต่เราเลือกที่จะโทษตัวเองไว้ก่อน ทั้งๆที่เราสมัยก่อนเนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ แต่สุดท้ายอย่างที่เก้าเนี่ย เมื่ออาการมันเป็นเยอะๆ มันทำให้ทรมานที่จะอยู่นะครับ ก็จะเริ่มมีความคิดไม่อยากอยู่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ถ้าใคร อันนี้ก็จะเป็นอาการที่เป็นสัญญาณเตือนนะครับ ที่จะบอกได้ว่าเราอาจจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่านะครับ ถ้าใครสงสัยว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินดูนะครับ จะได้วินิจฉัยได้ถูกต้องและเข้ารับการรักษาได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตัวโรคซึมเศร้าเนี่ยมันทำให้มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตได้เยอะเลยนะครับ